มันก็บักหลายเลย
น้ำแน่เหรอครับบ่กล้าออกเสียงนะครับ ย่านผิดเนื้อ
สวัสดีค่ะ
พระเอกก๊อต
พออ่ะมาเบิ่งชมความคืบหน้าของการทำห้องน้ำนะคะเดี๋ยวแม่กบเฮ็ดคลิปให้ลูกชายนะคะ
เพียงช่างเพียงช่างทางไกล
นะคะ คือวันนี้นะครับความคืบหน้าก่อนนะคะ เราเทคานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสองคานนะคะคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่างเขากะมานะคะนี่ค่ะ ก็น้องไตตันศักดิ์ชัยนะคะซอยแม่กบขุดหลุมห้องน้ำก็น่าจะเสร็จอยู่ไวๆนี้แล้วค่ะ น่าจะเสร็จอยู่เร็วๆนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาทอนี่ลงค่ะ ก็จะเอาทอนี่ลงเลยค่ะ
ได้แล้ว
พวกห้องซอยสร้างนะคะ
ได้แล้วแม่
ก็นี่ค่ะ แล้วก็ได้รับกำลังใจจากพระเอกก๊อตค่ะพี่น้องนั่นนางอ่านคอมเมนต์ให้แม่กบจกๆอยู่ <laughs> นะคะแม่กบก็เลยพี่น้องฝากช่องไตตันเพชรลำเพลินนี่เด้อพี่น้องเด้อว่าแม่กบได้อันสิได้เอาเป็นสำรองช่องแม่กบนำก็ได้อาจจะเป็นจังซั่นเนาะครับพี่น้อง เป็นความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าของน้ำของเฮาค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะศักดิ์ชัยกับกลขี้ดินอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้อง เป็นแม่กบก็ขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ความคืบหน้า คือดินพวกนั้นเนี่ยเขาสิเอาเข้ามาข้างในเลยค่ะ ดินพวกนั้นเขาสิเอาเข้ามาข้างในเสียมาถมนะคะก็สิได้เจาะเดี๋ยวเขาก็สิได้เอาทอลงแล้วค่ะพี่น้องอีกก็ประมาณบ่ถึงชั่วโมงก็คงสิแล้วค่ะ กับการขุดดินขุดหลุม
ห้องน้ำไม่กับพี่ปิดห้องน้ำไม่บ่แม่
อันไหนก็ลูก
เพิ่นถามว่ามีงานปิดห้องน้ำไม่บ่
นี่ครับผมตักจึกล่องเอง
แม่กบสิตัดริบบิ้นเลยล่ะค่ะเพราะว่าแม่กบเป็นผู้ขุดส้วม <coughs> ขอตรวจขออภัยครับพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ความขนาดตอนนี้คือลึกได้แน่นอนแล้ว2 เมตรนะคะเป็น2 เมตรนะคะ
เราก็จะเหลืออยู่รอบข้างเนาะ
เราก็จะเสาะข้างออกจักหน่อยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมครับพี่น้องเลาะข้างจักหน่อยค่ะ ไตตันอยู่ข้างบนนะคะศักดิ์ชัยอยู่ข้างล่างนะคะ พระเอกก๊อตเป็นกำลังใจค่ะคณะช่างสองคนโครงสร้างข้างบนเรียบร้อยโอเคค่ะรอสังกะสีเข้ามาก็คือกำการมุงเลยนะคะมืออื่นเราก็น่าสิได้เอาดินเขาเต็มแล้วก็น่าจะได้เทพื้นค่ะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการเทพื้นเลยนะคะแต่แม่กบก็สิได้ซอยกับลูกๆก็สิได้ซอยคือเก่าซอยสร้างเฮ็ดให้มันแล้วแต่ไว้ค่ะนะคะก็แต่ให้มันแล้วแต่เร็วๆก็สิให้สร้างเพิ่นได้ก่อค่ะเพราะว่าเทซอยเพิ่นแล้วเฮาก็สิได้ไปซ้อมอยู่สตูดิโอของมงคลสตูดิโอนะคะก็สิให้สร้างเพิ่นก่อเพิ่นหยังไว้ท่าเนาะสร้างผู้รู้บ่อยู่ก็ได้เข้ามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะสร้างเนาะจ้าสร้างจ้าสร้างชุดนี้สิได้เข้ามาเฮ็ดค่ะนะเพราะว่ามันจะเป็นการก่อซึ่งสร้างชุดแรกที่เพิ่นเฮ็ดโครงสร้างกะเพิ่นงานหลายเนาะค่ะเพิ่นงานหลาย แต่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้ามามุงให้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับน่ารักเลยน้องชายน้องก๊อตน่ารักค่ะ
ครับพี่น้อง ของครบกันค่ะของมะกอมันยังเรียบร้อยค่ะอุปกรณ์ของช่างมีครบเรียบร้อยนะคะ
ครับ พี่ หนูคุณครับ ได้รับของขวัญของพระเอกเติ้ลแล้วเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณพี่หนูคุณนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ แม่งบอกเรื่องของขวัญแม่บ่ทันได้ส่งอยู่แต่นี่ไปกอด
นั่นล่ะคอยกำเมืองเมื่อกี้นี่เขาลืมบอก
เออแม่บ่ทันได้นั่นอยู่เออบักหลานกลับวันที่หลัง28ตั้งเอาไปเห็นหน้าน้ำเด้อลูก
ครับผม เปิดห้องน้ำใหม่ทีมงานแม่กบจัดกลุ่มปิด <laughs> เอาบ่แม่
ฮะ
อัน FC เพิ่นแนะนำมาว่าเปิดห้องน้ำใหม่นี่ ให้เฮาจัดกลุ่มปิดว่าซั่น
บ่
กลุ่มปิดอันนี้กลุ่มปิดขึ้นห้องน้ำใหม่แหม
มีสิมีผู้เบิ่งแม่พอสองคนบ่ล่ะลูกแม่สิบ่ขาดทุนค่าลูกบินกับลูกโป่งบ่
ตอนนี้ได้รู้จัก FC หลายๆท่านที่เข้ามาดูชมมาคอมเมนต์ขอบคุณครับคิดถึงความคิดฮอด
ขาดทุน
ฮะตัดริบบิ้นแม่กบจะบ่ขาดทุนค่าลูกโป่งสวรรค์กับค่าริบบิ้นบ่ลูก
เอา
ครับพี่น้อง
พี่น้องคนใดอยากให้อันนั้น ขึ้นห้องน้ำใหม่จัดกลุ่มปิดครับพี่น้องครับคนหนึ่งมากครับ เป็นทุนของแม่กบเองครับ
มาหาเลี้ยงให้แม่เด้อ
แม่กบลงทุนเองครับ
มาหาเลี้ยงให้แม่เด้อลูกเอ้ย
ให้สั่งมาดูด้วยครับ ให้สั่งมาดูด้วยนะครับสั่งมาเบิ่งแล้วครับ สั่งก็มีครับสองคนครับพระเอกก๊อตหน้าบานครับขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
จ้าน้องสมคิดใกล้แล้วบอแม่กบใกล้ไปครับนี่
ใกล้แล้วค่ะแล้วเซาะตะคางค่ะ
คือแม่ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นกดหนึ่งมาบักหลาย
เอาไม่พี่น้องเบิ่งน้ำทีละ
ค่ะพี่น้องค่ะเป็นความคืบหน้านะคะ
ตอนนี้ กดหนึ่งมาแล้ว ประมาณ1 2 3 4 5
เฮาสิเฮ็ดบัตรเท่าใดเด้อลูก
บัตรละ20
บัตรละ20
100 ได้
เอาไม่อาบน้ำ
ลูกโป่ง
ครบ
แล้วพ่อใหญ่
ลูกโป่งสวรรค์50ลูกก็สิอยู่ประมาณ 2,000
นั่น โอ้มา10คนแล้วนี่
ลูกโป่งสวรรค์ก็สิประมาณ2,000หมูหันอีกตัวหนึ่งริบบิ้นอีก
โอ้
ก็เฮ็ดกลุ่มเปิดนี่แหละเนาะพี่น้อง
บัตร แม่มารีว่าบัตรละ50 บาทก็พอว่าซั่น
<laughs> มีบัตรเหมาบ่คะมีบัตรเหมาบ่
บัตรมา100
มีบัตรเหมาบ่ครับ
มีบัตรเหมาบ่คะ <laughs> เออ
น้องอุ้ยมาก่อนเพื่อนเลย
นะคะ เว้าเล่นกับ พี่กับน้องเฮานำค่ะพระเอกก๊อตไลฟ์สดอยู่ช่องแม่กบอยู่ค่ะ
เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนกันครับ
กะเว้านัวหัวม่วนไปนำค่ะพี่น้อง
พอมักได้นะ
ช่างก็เริ่มเตรียมเก็บของอุปกรณ์รอลงโบกท่อนะคะพี่น้องคลิปนี้ได้หานาทีเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจังว่ากันนะคะเนาะ
ใส่